โรงเรียนบ้านนามะเฟือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงานตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออก เขียนได้ทุกคน โรงเรียนบ้านนามะเฟือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 443 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 28 คน ปัจจุบันมีนักเรียนโรงเรียนบ้านนาอ่างมาเรียนรวม 17 คน ครูและบุคลากร 2 คน มีนาย Mongkut Chamnongnit ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อวิกฤตโควิด-19 เป็นเหตุให้โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนทั้งเรียนที่บ้านและที่โรงเรียน โดยคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้ โรงเรียนได้เผชิญปัญหาสารพัดด้านการจัดการคุณภาพผู้เรียน พ่อ แม่ ผู้ปกครองต้องปรับสภาพเป็นครูที่บ้าน และคอยดูแลเอาใจใส่ทั้งสุขภาพด้านร่างกาย ทั้งต้องเติมเต็มความรู้แก่บุตรหลาน ครูต้องจัดการศึกษาทั้งด้านการเรียนรู้และด้านทักษะชีวิต จากวันนั้นถึงวันนี้ แม้ภาวะวิกฤตโควิด-19 ยังอยู่ แต่การศึกษาต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด โรงเรียนบ้านนามะเฟืองจึงต้องสร้างความพร้อมให้เกิดท่ามกลางความเสี่ยง โดยถือว่านักเรียนทุกคนต้องมีเครื่องมือที่เป็นทักษะในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดในอนาคต เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออก เขียนได้ทุกคน โรงเรียนบ้านนามะเฟือง มีหลักคิดในการพัฒนาคุณภาพการอ่าน การเขียนของนักเรียน โดยเฉพาะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ดังนี้ การสร้างความเข้าใจสู่การปฏิบัติในการฝึกทักษะการอ่าน การเขียน 1. นักเรียนฝึกโดยการเขียนตัวอักษรไทยบนพื้นขนาดใหญ่เพื่อให้รู้สัดส่วนและการเริ่มต้นเขียนที่ถูกต้องตามหลัก แม้แต่การฝึกกล้ามเนื้อมือโดยการฝึกลากเส้นกลางอากาศ 2. นักเรียนฝึกเขียนตัวหนังสือขนาดใหญ่บนกระดานเขียว หรือกรีนแพด โดยเริ่มต้นจากการอ่านออกเสียงตามคำ การสะกดคำ และเขียนคำ โดยใช้ชอล์กสีขาว 3. เมื่อฝึกเขียนคำได้ระดับหนึ่งแล้ว นักเรียนต้องฝึกแยกแยะพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกด ในคำแต่ละคำ โดยใช้ชอล์กสีต่างกันในการแยก เพื่อให้เข้าใจในโครงสร้างของคำมากขึ้น 4. เมื่อเขียนคล่องแล้ว จึงเริ่มเขียนคำในสมุดเต็มบรรทัด โดยต้องเขียนทุกพยัญชนะอย่างถูกต้อง เหมือนที่เขียนตัวใหญ่ในกรีนแพด 5. นักเรียนใช้เวลาว่างไปบริการสังคม โดยการสอนการอ่าน และการเขียนคำให้กับน้องๆอนุบาล เพื่อเตรียมความพร้อมในการอ่าน การเขียนในชั้นเรียนที่สูงขึ้นต่อไป กิจกรรมนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-3 นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียนในระดับหนึ่งแล้ว โรงเรียนให้นักเรียนฝึกทักษะการอ่าน การเขียนในสมุด โดยนักเรียนจับคู่บัดดี้ พาอ่าน พาเขียน โดยสามารถเปลี่ยนคู่ได้ตลอด หรือนักเรียนที่ยังเรียนช้า ก็ฝึกทักษะกับกรีนแพดก็ได้ กิจกรรมนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นักเรียนฝึกทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง โดยฝึกการอ่านและเขียนเรียงความ ร้อยกรอง อาขยาน มีการประกวดคัดลายมือ เขียนตามคำบอก เรียงความ อ่านบทร้อยกรอง รวมถึงทดสอบการอ่าน โดยใช้ทักษะการอ่านขั้นสูง กิจกรรมนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 นักเรียนใช้ทักษะการอ่านขั้นสูงตามกระบวนการบันได 6 ขั้น ได้แก่ 1. อ่านแล้วตอบคำถาม 5W1H ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ ทำทำไม และทำอย่างไร 2. อ่านแล้วหาคำสำคัญของเรื่อง 3. ตัดส่วนขยายใจความสำคัญ 4. เติมคำเชื่อมหาส่วนขยายใจความสำคัญ 5. สังเกตคำเชื่อมแสดงความขัดแย้ง 6. หาใจความสำคัญทุกบทที่อ่าน นอกจากนั้น นักเรียนยังใช้เวลาในการถอดบทเรียน และผลิตชิ้นงานจากสารานุกรมในห้องสมุดเมื่อมีเวลาว่าง เพื่อเพิ่มทักษะการอ่านและการเขียนของตนเอง ผลการดำเนินงานในภาพรวม นักเรียนเกิดการพัฒนาอย่างช้าๆ ด้านการอ่าน การเขียน เกิดทักษะเบื้องต้น แม้จะไม่มีความโดดเด่นทุกคน แต่การเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เป็นไปอย่างสนุกสนานทุกครั้งที่ทำกิจกรรม เกิดนิสัยชอบการอ่านและการเขียน ครูสามารถมอบหมายงานให้นักเรียน ค้นหาความรู้ตามแหล่งความรู้ต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาทักษะการอ่านขั้นสูง โดยใช้กระบวนการบันได 6 ขั้น ที่ให้ครูและนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้ถอดบทเรียนจากการอ่านทุกกลุ่มสาระวิชา เพื่อเป็นทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองในระดับสูงต่อไป ครูมีการนิเทศติดตามกระบวนการ Lesson Study หรือ LS ทั้งในห้องเรียนและผ่านแพลตฟอร์ม ที่กำหนดร่วมกันอย่างกัลยาณมิตร เน้นการติดตามการเรียนรู้แบบ Active Learning และทักษะการอ่านขั้นสูง แบบบันได 6 ขั้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ครู ผู้ปกครอง และชุมชนในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน โรงเรียนบ้านนามะเฟือง มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ในการสร้างพลเมืองตื่นรู้ และสร้างสมรรถนะทั้ง 6 ด้าน ให้เกิดในตัวผู้เรียน เพื่อต่อกรกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูง ในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ขอขอบคุณ ดร.กวินเกียรติ นนท์พละ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คณะจากสถาบันภาษาไทยของสพฐ คณะศึกษานิเทศจากเขตตรวจราชการที่ 10 และผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งนายเกิดมีสอนเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ที่ส่งเสริม สนับสนุน และให้คำชี้แนะในการดำเนินงาน ด้านการอ่าน การเขียนของเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนบ้านนามะเฟืองมาโดยตลอด โรงเรียนบ้านนามะเฟืองจะยังคงสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และการอ่านอย่างมีทักษะขั้นสูงต่อไป ทั้งนี้เพื่อคุณภาพของผู้เรียน ซึ่งจะเป็นผู้พัฒนาท้องถิ่นนามะเฟืองต่อไปในอนาคต ขอให้กำลังใจคณะครู นักเรียน ผู้บริหาร โรงเรียนบ้านนามะเฟือง ให้ฟันฝ่าอุปสรรคในภาวะที่ยากลำบาก และพบแสงสว่างของรุ่งอรุณ แห่งคุณภาพการอ่าน การเขียนของเด็กไทยต่อไป